ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเราตื่นมาเล่น RoV ตอน 8 โมงเช้าของวันอาทิตย์หรือว่าวันหยุดเนี่ยเราจะเจอกับอะไรบ้างนะครับผมวันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนดูนะครับแต่ปกติช่องเราเนี่ยจะกดแต่โหมด rank หรือโหมดแชทโลกใช่ไหมครับซึ่งวันนี้นะครับกิตงายไม่มีคลิปลงนะครับผมวันนี้ผมจะมากดโหมดปกติหรือว่าโหมดจับคู่ 55 นั่นเองนะครับผมมาดูกันนะครับว่าการกดโหมดจับคู่ตอน 8 โมงเช้าวันหยุดเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่านะฮะอันนี้ก็เป็น ID กิตงายเลยนะครับผมก็มีดาวอยู่ที่ rank con 46 ดาวนะครับผมนึกว่าแบบวันหยุดตอน8โมงเช้าจะหาห้องไวนะครับเนี่ยอ้าวก็ไวอยู่นะครับผม5วิเจอเลย นี่เห็นโปรไฟล์กันชัดเจนครับผมกดสิจ้านี่ทีมผมมีใครบ้างครับเนี่ย ID นี้แม่กูเล่น BTP นายอนุชิต แล้วก็ Legend Sword นะครับผมเลือกตำแหน่งกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่นตำแหน่งที่เรียกว่าขาดหายไปดีกว่านะครับผมป่ามี off มี carry แล้วนะผมขาด mage กับ sup นะครับผมสงสัยผมจะเล่น sup ฮะโอเคครับก็เซตทีมผมประมาณนี้นะผมเล่นอะไรดีนะเกมนี้พูดถึงตัวโกง rank con ก็ต้องนี่เลยครับผมนี่แกร็ก mage สาว ขอใส่วิ่ง10แล้วกันนะครับ แล้วเหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวละครกันตอนวิสุดท้ายด้วยนะครับเนี่ยก็ช่วงนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าทำไมช่วงนี้ไม่มีคลิปดักตบที่ปั๊มวิลเลจเลยนะผมคือผมใช้เวลาเกือบทั้งสัปดาห์ครับเพื่อในการดักนะผมคือมันไม่เจอนะทุกคนสงสัยเขาเปลี่ยนสูตรกันนะครับผมแล้วผมเจอกับฝั่งโน้นนะครับผมที่โลไม่ตันกันเลยนะแพนด้าเวเลสเคนดาซี่สตวตนะครับผมแล้วฝั่งผม rank con กันนะผม4คนกับ commander อีก1คนนะครับเนี่ยเรียกว่าฮีโร่ฝั่งผมนี่น่าจะตึงกว่านะครับผมถ้าดูจาก comp แล้วมีหมดเลยต้นเกม late game กลางเกม
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ยินดีต้อนรับสู่ RoV เกมดี very good ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าฝั่งตรงข้ามจะเป็นใคร ที่สำคัญเลยมากับใครและจะใช่ตี้ปั๊ม win rate หรือไม่คือผมได้ยินข่าวมานะครับทุกคนว่าถ้าเราจะเจอตี้ปั๊ม win rate เนี่ยเขาจะกด4นะฮะ แล้วก็แบบสุ่มมาอีก1คนอะไรเงี้ย แล้วผมดึงไง โอ้เครื่องหลอดและซีแพดนี้ก็ buff ด้วยนะผมเก่งขึ้นเก็บ stack ง่าย เฮ้ยทำไมไม่วางใส่คลิปตัวหลังดีๆอะเพื่อน ตี เอาเป้าเอาเป้า เฮ้ยฉีด2ทีเหรอแล้วผมดึงไงวางบันไดเพื่อนวางดีๆวางดีๆโอ้โห ดึงให้ขนาดนี้พี่ชาย พี่ชายวาง1 2ดีๆนี่ตายได้เลยนะเมื่อกี้แล้วข้างล่างผมตายไปแล้วครับผมแบลไฮ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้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 มีเคนด้วยนะครับเนี่ย ผมมาช่วยแล้วครับแบลไฮ มาเร็ว วิบวับวิบวับกับยิบยิบยับมาเด็ก แล้วผมดึงเข้าไงดึงโดนบันได ฟิกออก ฮ่าฮ่าสวยครับฝากด้วยเก็บ2เลยเพื่อน very good หมีมาครับผมแต่เหมือนจะไหว3 2เอ้ยแวนผมตึงจัด triple kill ตอนแรกโดน first blood ไปตอนนี้เอาอีกตัวไหมจ้าเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะจนเมื่อกี้แม่งเหมือนจะโดนจัด เฮ้ยตายน่ะจึบจึบจึบ โอเคครับผมไม่ต้องทำอะไรละ ดึงครับผม
ของเราถูกโจมตี
สวยไหมล่ะช็อตดึงของผมเนี่ยพึ่งพาได้เสมอตีก้อนต่อเลยครับ ไม่เปิดไมค์ไม่คงไม่คออะไรกันเลยครับผมทีมเรา อาจจะเลเวล4เราด้วยเหมือนดาซี่จะเดินผ่านตรงนี้ แล้วผมดึงเลยครับผมดูดด้วยครับ stun สวยไหมล่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของคนที่ไม่ได้นอน <laughs> เฮ้ยอะไรอะ ดึงครับผม โอ้ยดึงสองจังหวะเชี่ย สวยจัด very good ทีมผมเนี่ยก็ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวเชื้อล่างดีกว่านะครับผมมันจะโดนโฉบแล้วอ๋อไม่อยู่แป๊บเดียวโดนโฉบแล้วเฮียแตก ไม่นะโปรไฟล์ของผมโดนรังแกว่ะโดนสองคนรัวๆเลยว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เขาไม่ไปเลนอื่นบ้างเหรอวะพี่เคน อี ผมเกือบดูดแล้วนะครับเมื่อกี้มันยำยีผมมันยำยี van ผมเหรอแล้วก็ยำยีมันคืนไหมมาเลย
โจมตี
ยำยีเหรอยำยีเหรอยำยี van ผมเหรอเฮ้ยเมื่อกี้คุณยำยี van ผมใช่ไหม ผมดูดดักเลย
ฟิกเกอร์โยก
โอเคครับได้ฟิกครับผม ตั้งลำตั้งลำ ตั้งลำเท่ากับดึงเรียบร้อย <laughs> เอาผิดทางวะเพื่อน ยาเหรอจ๊ะเอาจับด้วยสวยอย่างนี้แพนด้าย่ำกระหม่อมสี่ เอาไม่ย่ำกระหม่อมเหรอเก็บย่ำไปใช้อะไรจ๊ะ ดึงครับผม ดึงทำไมวะเนี่ย ผมเอาล้างแล้วกันครับ ล้างดาซี่ แต่ได้มา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ดูดครับ
super creep
ดูดครับสอนครับสตันครับ มันยำยีผมโอ้โหโดนแบบนี้ก็ตายเถอะครับล้างให้ครับผมสตันให้ครับตีครับตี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 สวยครับผมอย่างนั้น เฮ้ย assist ผม10แล้วว่ะทำเป็นเล่นนะครับเนี่ย support ที่ดี very good เรามาเช็ค reflex van กันดูครับทุกคนว่า มันจะรู้สึกยังไงตอนที่มันจะโดนดึง เฮ้ย ไม่ตกใจแม่งกดสติ๊กเกอร์ใส่กูด้วย <laughs> เอาเป็นสร้อยเขียวแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้ cooldown ด้วย เหมือนดาซี่จะเดินผ่าน
สวัสดีครับ
ตรงนี้ก็ดึงเลยแล้วกันครับพี่เอ้ยมันซิกแซกหลบผมถ้าอย่างนี้ไม่ได้เลยครับต้องฟิกดูดนี่ไง ยึกยักเหรอจ๊ะ ระวังโดนโฉบเพื่อนช่วยไม่ได้นะไม่มีลงไม่มีล้างอะไรเลยอุ้ยน่าโดนจัดช็อตเนี้ย โฉบปุ๊บเวเลสเข้าอ่ะตายแน่นอนทำไมไม่โฉบสักทีแฮะมันมองอย่างเดียวเลย เฮ้ยเลือดผมก็ไม่พอเล่นเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้อยู่ตรงนี้เฉย มาดึงละดึงละโดน ดูดครับดูดดักครับผมโดนตัวครับเล่นนะครับไปรุ่นผมล้างให้ครับ ผม skill หนึ่งครับเอาเลยครับผมตายอุ้ยผมโดนดึงกลับได้ยังไงผมกดล้างไปแล้วไม่ใช่เหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดผมเด้งเยอะมากครับผมแล้วตรงนี้อย่าลำผมดึงมาอีกทีนึงครับโอ้โห stun ครับผมเชี่ย team fight ยัน8 โมงเช้าทีมผมโคตรตึง van 9 kill อะไรกันครับเนี่ยทีมผมโหดจังอ่ะดึงครับโดนครับ โอ้โหโคตร combo นึกว่าอยู่คอเดียวกัน จบเลยแล้วเอ้ยไม่นะผมดูดให้ผมดูดให้ผมตายให้เลย ผมตายเลยครับสวย เอากลัวหมดกลัวหมดดงจบเลยยอมเฮ้ยนี่มันหมดจับคู่เพื่อนเอาจริงไงดิคนเรามันพลิกกันได้นะเว้ยถ้าใจยังไม่ย่อท้อโอ้โหมึงอย่าบอกนะว่าโอเค นึกว่าวันเดอร์จะเก็บหมดตี้วันเดอร์ครั้งคลั่งหรือเปล่า <laughs> วันเดอร์ครั้งคืออะไร นี่ถ้าโลโดนน่าจะได้เมจเชี่ยโคตรตึงดึงครับผม เฮ้ยสวัสดีครับซูก้า ดาซี่มีของเลย เดินตามมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดินตามมาดึงครับ นี่มันซิกแซกใส่ผมอ่ะเอ้าดาซี่ทำอะไรตรงเนี้ยเอ้าเอางี้เลยเหรอ เอ้าไม่จงไม่จับอะไรเลยเว้ย เอ้า ดึงกลับมานี่ อัพสเปซให้เพื่อนเล่นหน่อย อ่ะดูดหมีดูดหมีครับดูดหมีดูดหมีดูดหมีใครก็ได้สนใจผมหน่อยเอ้าผมว่าซวยตอนนี้มีคนซวยหมดตี้แน่หมดตี้แน่เอ้ยเวเลสยา ดึง
ถูกส่งออกไปแล้ว
เหงาเหงาเลยเอาจริงผมว่าสังคมเกมตอนเช้าเนี่ยดีกว่าตอนกลางคืนเยอะเลยนะครับกลางคืนมันชอบด่ากันตอนเช้ามันแบบชิวๆอ่ะเล่นกันชิวๆแต่ผมโซนหนักจัดผมดึงเลยละกันแล้วผมดูดด้วยดูดหมีครับผมสนใจหน่อย โอเค ใบให้ครับ ดึงให้ครับใบให้ครับโอ้ยลัดช็อตหมดดงเอาไงดีจะใบให้ครับแทงให้ด้วยครับเอ้าไม่ตายเหรอ โอเคเหลือดาซี่ตัวเดียวเชี่ยที่ผมโคตรตึงอ่ะถอยด้วยเหรอถอยทำไมอ่ะฆ่าก่อนมาล่ามีบันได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 ไปเลยแล้วกันดึงไม่โดน van ไม่มีเลือดเล่นอ้าวอย่างนี้ก็ดูดดิครับดูดดาซี่ครับผมดูดไม่ถึง อะไรกันครับเนี่ย เพื่อเฮ้ยอย่าด่ากันดิเอา van ยังไงเพื่อนจะเอ็นเลยเปล่าเอากันบ้านดิเฮ้ยแพนด้ามึงต้องฆ่าเราเพื่อนช็อตนี้ กลับมานี่เพื่อน อ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ยมึงไม่ตายจริงๆเหรอวะเนี่ย van กูดึงเขามาฆ่านะเนี่ย ว่าปกติมันต้องตายนะครับเนี่ยฆ่ามันเลยเพื่อน นั่นแหละให้ผมดูดผมดูดผมดูดครับผมดูดวางบ่อยไหมตีครับผมดึงเข้าบ่อยทีนึงปึ๊บใบปั๊บ มาดิอย่าลำอย่าลำใบสโลให้แต่มันไม่ทัน2วิดึงครับจบไอ้นี่ก็จบไม่พักเลยมันจบไม่ได้วัยรุ่นโดนดึงกลับครับ หยานคูคาบอร์ดเกมมิ่งครับผม กลับบ่อเลย <laughs> บ่อเราอะไม่ใช่บ่อเขา เฮ้ยมึงก็สู้หน่อยสตัวร์ตมึงแบกอยู่นะน่ะเงินหนึ่งนะ ใจสู้หน่อยสิวะวัยรุ่น ดึงครับผมไม่โดน ใบครับ โอเค สวยสวย รีบเหรอ ดึงโดนดูดหมีดูดหมีดูดหมีไอ้รุ่นดูดหมีดูดหมีสนใจหน่อยเฮ้ยกูดูดหมีเนี่ย เอายำกระหม่อม เอาอะไรวะน่ะ สวัสดีจ้า เยส โคตรแรงอ่ะ 20% ยังไม่ถึงเลยน้อง เล็ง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 ครับดึงโดนครับผมดูดเชนจวบจับไม่ให้ จะลาซะหน่อย เวเลสจะเกิดครับเวเลสจะเกิดแวนผมจะเอ็นเลยหรือเปล่าไม่ช่วยนะบอกก่อนถ้าจะเอ็นน่ะเล่นสนุกสนุกดิเพื่อนตอนเช้ามันต้อง warm กันหน่อย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
สามทางมี creep บนเล่นไฟห้าอีกสักทีไหมไม่ยืนนำมาดิอยากเล่นเล่นเลย <laughs> โดนก่อนไม่ช่วยนะ โดนก่อนไม่ช่วยนะโดนนะโดนเลยนะเอ้า flicker หลบดึงหมีครับผม stun หมีตาย โอเคซัดแล้วเปิดตา ใบ ดึงมาดึงกลับเอ้ยดึงสองจังหวะน้อง แขนขวาวันเดอร์แขนซ้ายแกร็ก แขนขาดสองข้างแล้วนั่น ก็เรียกว่าเล่นตอนเช้าก็ยังมีคนที่เล่นแบบจริงจังอยู่นะครับผมแบบว่าอย่างสตัวเด็กก็จะเห็นได้ชัดเลยนะฮะแต่ว่าเกมนี้ตามตรงไม่มีใครคอกันเลยฮะ <laughs> เล่นด้วยใจ
สุภาพบุรุษที่ดี
แวนผมนี่ต้นเกมนี่โดนนะครับผมแต่ว่ากลางเกม late game นี่ก็เรียกว่ากู้คืนมาได้เยอะนะฮะแต่ผมว่าเกมนี้แม่งสนุกดีว่ะดึงแม่งโคตรมันเลยตอนเช้านี่ก็คือสกอร์ตอนจบเกมนะครับผม 4-2-27 นะครับผมของเราแล้วก็ MVP เป็นของแวนนะครับผมส่วน item ที่ผมออกก็ประมาณนี้นะครับผม damage ความเสียหายอะไรก็ไม่สำคัญสักเท่าไหร่นะฮะเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับการลุยโหมดจับคู่ตอน 8 โมงเช้านะครับผมก็เรียกว่ามีผู้เล่นที่แบบเล่นเอาสนุกด้วยแล้วก็มีผู้เล่นที่แบบเล่นเอาจริงจังด้วยนะครับผมและถ้าอยากแนะนำให้ผมทำอะไรในโหมดจับคู่ตอนเช้าก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับผมช่วงนี้แบบดักตี้ win rate ไม่เจอเลยนะฮะสงสัยเขาเปลี่ยนเวลากดกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ